บาดคำว่าวาดล่ำเนี่ยมันคือหยังแท้แบบเอามันจังไดวาดล่ำ
ตามร่อง
ตาม
ตามห้อย
วาดล่ำคือ
ตามห้อยของครูบาอาจารย์
ตามห้อย
การฮ้อง
การร้อง
การร้องค่ะ
การร้องวาดล่ำคือการร้องทำนอง
เอื้อนบ่ใด ค่ะเป็นทำนองค่ะทำนองเขาเป็นเส้นทำนองอุบลทำนองขอนแก่น วาดนี่มันสิไปหยุดอยู่บนใดเส้นว่าโอ้หายใจบ่วาดเมืองบนบางคนเพิ่นก็หายบางคนเพิ่นก็บ่หายการว่าหายใจกับบ่หายใจสิแตกต่างกันเพราะหยัง ลำปฏิบัติ
สรุปแล้ว
ว่า
คำว่าวาดล่ำเนี่ยมันก็คือทำนอง
ตามทำนอง
บาดคำว่าขันเฮาสิศึกษาคำว่าวาดหมอลำนี่ล่ะ มันสิศึกษาของอีหยังมันแน่นอกจากร้องนอกจากเทิงฟ้อนเทิงหยังนำ
เทิงฟ้อนเทิงฟ้อนลูกวาดฟ้อนวาดลำประโยคสองอันนี้มันอยู่กับหมอลำสุไปเฮียนหมอลำสุใดวาดฟ้อนวาดลำมาจังใดล่ะสุไปเฮียนนำพ่อเราเคนสุไปเฮียนนำแม่ยายหวีน่ะสุได้วาดฟ้อนวาดลำแนวใดไหลวาดฟ้อนฟ้อนกูเบิ่งดูวาดฟ้อนแม่ยายหวีเราเอาแขนออกจังใดเราย่อแนวใดเราสวดแนวใดเราตักก่อนตักงายแนวใดวาดฟ้อนเราบาดนี้วาดลำดูหั่นนี่มันสองตัวนี่มันไปเป็นคู่กันวาดฟ้อนและวาดลำวาดฟ้อนวาดลำ
วาดฟ้อนวาดลำวาดลำนี่ก็คือ
คือโอทำนองลำ
ทำนองลำ
เป็นเสียง
เปล่งเสียง
การเปล่งเสียง
ยามเฮาลำไปเฮาเว้าไปนำนี่
อันนั้นเขาเอิ้นปฏิภาณเอาโวหารโวหาร
ปฏิภาณ
ปฏิภาณโวหารคือ
เสียงร้อง
ไม่ปฏิภาณโวหารคือบทสนทนาถ้าเป็นวิชาการเว้าเรื่องนั่นเรื่องนี้นะลูกเช่นว่าผู้ชายเว้ามาเขาก็ตอบโต้บางเทื่อขับร้องเฮาสิมันสิบทร้องมันสิอาจสิบ่เต็มเว้าเอาเพื่อให้เกิดความเต็มเขาเอิ้นภาษาปอภาษาเมของหมอลำเขาเอิ้นว่า ปฏิภาณ ปฏิภาณบ่มีปฏิภาณหยัง
นั่นล่ะผมไปนำเสนองาน ผมว่าทำหมอลำกลอนหมอลำกรวาดหมอลำกร
วาดหมอลำกร
วาดหมอลำกรนี่ถามว่าลุงไปศึกษาอะไรวาดอ่ะมันศึกษาอะไรมันสันดิวาด
มันกว้างเจ้าลูก เฮาบ่ได้เจาะว่าขอนแก่นบ่ว่าเมืองอุบลคำว่าวาดตัวนี้วาดดอเด็กตัวนี้อยู่นำผู้ใดก็ได้พวกเป็นหมอลำทำนองหยังก็ได้
ครับผมจับว่าวาดขอนแก่นกับเอาจากขอนแก่น
ใช่ใช่ใช่คันเฮาเอาถึงเรื่องขอนแก่นเฮาก็เอาจากวาดเฉพาะขอนแก่นอันนี้ย่อส่วนลงมาอีก
วาดใส่ดอเด็กสรุปแล้ว
ใช่วาดดอเด็ก
วาดลำ
บ่เป็นทอทหารเท่าทหารเลยลูกไม่ใช่ทอทหาร นี่คือแม่การันตีให้เลยว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เขาสุดสิไปเฮียนหมอลำสุดไปเฮียนวาดใดล่ะทำนองใดล่ะ คันเฮียนมาแล้วเฮียนเอาทั้งวาดฟ้อนวาดลำเด้ออย่าไปเฮียนเอาแต่วาดลำเด้ไปเฮียนวาดฟ้อนนำแต่ฟ้อนบ้านเฮานี่คันภาคกลางคือรำเนาะลูก
โอ้ยได้ข้อมูลหลายแม่ครับผมเนี่ยก็คือว่าลำเนี่ยเพิ่นให้ถามว่าไปศึกษาวาดมันศึกษาอะไรบ้างนอกจากวาดฟ้อนวาดลำมันมีอะไรอีก
ตรงนี้ก็คือการบทสนทนาก็คือเขาเอิ้นปฏิภาณภาษาหมอลำนี่ลูกอันหมอลำผู้นั้นรับปฏิภาณบ่เป็นเนาะได้แต่ลำซื่อๆได้แต่ฟ้อนซื่อๆปฏิภาณบ่เป็น บ่สามารถสิแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้กลุ่มบ่มีปฏิภาณ
ครับ
ถ้าออกกว้างๆก็คือปฏิภาณเราก็ใช้โวหารปัญญากว้างจังมีโวหาร
ว่ารูปแบบเขาล่ำจังไดอย่างไรอุบลอย่างล่ำอะไรแมนบ่เกี่ยวกับวาดบ่โครงสร้างมันต้องโครงสร้าง
พอแต่เขามารูปแบบการแสดงนี่เขาสิเอิ้น บางแดง ขนบ
นี่แม่ที่บอกผมเมื่อนั่นแหละขนบ
ขนบ
เพราะฉะนั้นวาดมันก็คือขนบนำ
ค่ะขนบนำพอลำแล้วมันก็ต้องมี วาดมาแล้วบาดนี้เฮ็ดตามขนบเด้อบาดนี้
ขนบมันคืออะไรที่นี่
ขั้นตอนขนบ วางฐานไปว่าหนึ่งขนบหมอลำเมืองอุบลเมืองขอนแก่นนี่ขนบเขาเจ้ามีจังซี่หนึ่ง เช่น ลำทางสั้นไหว้ครูบาอาจารย์นี่ขนบมันนะ
ครับ
ขนบเต็ม
ครับ
เป็นลำทางสั้น
ครับผม
ไหว้ครูบาอาจารย์ไหว้ครูอันที่สอง เขาเอิ้นว่า ขอบคุณเจ้าภาพ บทสนทนาครับขอบคุณเจ้าภาพ
เป็นบทสนทนาแล้ว
บทสนทนาครับเจ้าภาพขอบคุณเจ้าภาพผู้จัดงานเขาเรียกว่า
บทสนทนา
ชื่นชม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 เขาชมวาดฟ้อนนี่ไปกับอันวาดลำไปนำกันแต่มันสิมีวาดฟ้อนของมันชัดเจนอยู่ช่วงหนึ่ง อยู่ทางสั้น
วาดฟ้อน
วาดฟ้อนชัดเจนเลยทีนี้ไม่มีวาดลำมีแต่วาดฟ้อนอย่างเดียวเต็มๆค่ะ วาดฟ้อนนี่ก็เป็นลักษณะการต่อสู้ระหว่างชายหญิง เช่นเขาเอิ้นว่าจกแง่เนี่ยพอปูเคนเรามักจกมักแง่ รับตอบโต้จังไดปกป้องจังไดไฟยิ่ง
อันนี้ก็ถือว่าเป็นวาดเหมือนกัน
วาดคือกันอันนี้วาดฟ้อน
วาดฟ้อน
เราปกป้องตัวเราดีดีได้
วาดฟ้อน
วาดฟ้อนวาดลำมา
อย่างเดียวเลย
เสร็จจากหันก็จัง เอา ปฏิบัติบางคนก็สิลงเป็นทางยาวบาด
บาดนี้เตยสันแล้วเป็นทางยาว
ทางยาวนี่การลำยาวนี่กา หมดทางยาวนี่แล้วแต่โอกาสลูกเฮาสิลำธรรมะหรือแรกๆเนี่ยอาจสิเว้าถึงเรื่องธรรมะทำนองทางยาวนะลูกแสดงถึงหลักธรรมคำสั่งสอน เสร็จจากแล้วก็จังสิเป็นลักษณะเกี่ยวผ้าราศีอยู่ทางสันก็มีเกี่ยวผ้าราศีเด้อลูกอันทำข้าวสุขทุกข์แล้วนั่นว่าบ่มีลูกมีผัวนั่นก็ต้อง เกี่ยวผ้าราศีเขาเอิ้นว่ายิกยอก
ยิกยอก
ยิกยอกเกี่ยวผ้าราศีลำทางยาวนี่ก็บอกถึงเรื่อง ลักษณะการทำบุญบาปบุญคุณโทษได้บุญแล้วมันสิมีโทษบ่ได้โทษแล้วมันสิมีบุญบ่
ครับ
โทษคือหยังโทษของการทำบุญมีอยู่บ่ มากะตรงนี้นะก็เป็นการ เป็นความรู้ได้ลูกบางคนทำมาขี่สอตอแหลน้อยนี่ โทษก็มี ที่จริงการทำบุญบ่มีโทษ เขาเอิ้นหวังว่าอยากได้บุญโทษสิมาเฮ็ดให้ทุกข์ให้ยากอ่ะอันนี้เขาเอิ้นคนขี้สอตอแหลแล้วนะ บาปบุญคุณโทษ ลำทางยาวเสร็จแล้ว
ลำทางยาวเสร็จแล้วบาดนี้จบด้วยหยังบาดนี้
มาเต้ย เต้ย
อ๋อ จบด้วยเต้ย
เต้ย เต้ยนี่ก็วาดฟ้อนประกอบไปเลยบาดนี้ อยู่ตลอด ฟ้อนอยู่ตลอด ลำทางยาวนี่แค่ออกตีนออกมือไปธรรมดา
อ๋อ เต้ยมีจักเต้ยบาดนี้
เต้ยธรรมดา เขาเอิ้นว่าเต้ยธรรมดา
เต้ยธรรมดา
เต้ยโขง
เต้ยโขง
เต้ยพม่า
เต้ยพม่า
เต้ยหัวดอนตาล
เต้ยหัวดอนตาล
สี่เต้ย
หัวดอนตาล อ๋อ
จ้ะ
ตาลที่สี่เต้ยนี่ก็คือจบขบวนการลำ
จบขบวนการ
ขบวนการนี่คือเขาเรียกว่า
ขนบ ขนบ ขนบลงมาเต็มๆ
ขนบมันก็คือโครงสร้างของมัน
โครงสร้างค่ะทีนี้เรื่องที่เฮาสิเอาองค์ความรู้มา
โครงสร้าง
เฮาสิมาเสียบลงตรงใดก็ได้ แต่นี่เป็นไหวพริบของผู้ปฏิบัติแล้ว เธอจะเอาตัวไหนไปใส่ยังไง แต่นี่คือขนบให้เต็มๆ นี่ ลักษณะการให้องค์ความรู้คือขนบตรงนี้แต่หลักปฏิบัตินี่ถ้าเกิดความสนุกสนานไม่ได้เอาตามขนบ
ขนบครับ
หมอลำ
หมอลำก็สิไปเอาแต่ขนบ
สลีตัว
นี่แม่น หมอลำมันมี หมอลำก่อนมันมีอยู่จังหวัด
อุบลขอนแก่น
อุบลขอนแก่นแค่นั้นใหญ่ๆ แม่นบ่
ใหญ่ๆ อุบลขอนแก่น บาดนี้ชัยภูมิมันอยู่ มันเป็นลูกขอนแก่นแต่ก่อนแม่นบ่ บ้านไผ่ชัยภูมิ ผู้ไทยสงฆ์
ขอนแก่น เออ เออ
นี่พวกนี้เขามานำกัน
อ๋อ
แต่ถ้าเฮาสิรวบเอานี่ก็คือ
อุบล
อุบลขอนแก่นชัยภูมิ
ชัยภูมิ
ผู้ไทยสงฆ์มันขึ้นจังหวัดใด บุรีรัมย์
บุรีรัมย์
เอาให้เขาไปแน่ แต่มันมาทีหลัง เพราะบุรีรัมย์เขาไม่ใช่ลาว เขาเป็นกึ่งเขมร กึ่งลาว ลาวเฮาคักๆ นี่คือร้อย คืออัน
สรุปแล้วมันก็คือขอนแก่นกับอุบลเนาะ
ค่ะ ขอนแก่นกับ
ใหญ่ๆ หลักๆ เลย
หลักๆ เลย
พวกพุทไธสงมันแตกออกมาจากขอนแก่น
ขอนแก่น ชัยภูมิ
ชัยภูมิ
บ้านไผ่
เออ บ้านไผ่
บ้านไผ่ ชัยภูมิ พุทไธสง
บ้านไผ่
ชัยภูมิ พุทไธสง
พุทไธสง
ค่ะ แตกจากบัดขอนแก่น
แตกออกมา
ขอนแก่นนี่คันเฮาสิเว้าง่ายๆ เป็นผู้ เวลาปฏิบัติจริงๆ นะ เอาใจผู้บริโภค เอาใจผู้บริโภคมากๆ เลย อุบลไม่ตามใจผู้บริโภค เอาง่ายๆ
อุบลจะเอาตามวาดเลย
เออ เอาตามวาด เอาตามโครงสร้างมัน
คุณจะขออะไรมาอย่างฉันต้องจบไปก่อน
คือฉันต้องจบหนึ่งรอบก่อนของฉัน หลักปฏิบัติของฉันให้จบหนึ่ง หนึ่ง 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 เขาเรียกว่าหนึ่งขนบนี่คือให้จบก่อน หนึ่งยก หนึ่งยกลูก ยกหนึ่งนี่กูสิให้ครูบาอาจารย์กูก่อน
ให้จบขนบก่อน
เออ ค่ะ บัดทีนี้จักยกค่ะนี่จังแจ้ง ตั้งแต่ก่อน ตั้งแต่ 2 ทุ่มฮอด 6 โมง บางที 1 โมงก็ยังบ่เซา ทำไมไม่หยุด เพราะโจทย์แก้แปรถามตอบกันบ่ทันแล้ว มึงแก้กูบ่ทันได้ กูแก้มึงบ่ทันแล้ว ผูกกันอยู่หั่นค่ะ ฉะนั้น
โอ้ย จะแจ้งครับ
บ่ได้เซา ณ ปัจจุบันนี่มันง่าย ตี 1 ตี 2 เซา ก็ใช้ประมาณจักสี่ยก สามยก สามยกใหญ่ๆ
ทุกวันนี้อยู่ประมาณสามยกหรือสี่ยก
สี่ยกอะใหญ่ๆ
สี่ยก